การก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า สี่สิบ จุดในช่วงที่ผ่านมา กลุ่มก่อความไม่สงบได้มีการระดมกำลังครับทั้งฝ่ายปฏิบัติการและก็รวมไปถึงผู้สนับสนุนจำนวนมาก สิ่งที่น่าสนใจก็คือการตั้งข้อสังเกตของหลายฝ่ายถึงการเกิดขึ้นของแนวร่วมรุ่นใหม่ที่มีมากขึ้น ขณะเดียวกันการติดตามของเจ้าหน้าที่ก็ทำได้ยากเพราะว่าคนกลุ่มนี้ยังไม่มีข้อมูลในฐานระบบของคดีความมั่นคง ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
ภาพของกลุ่มชายฉกรรจ์แต่งกายปกปิดใบหน้าด้วยชุดสีดำสนิทพร้อมอาวุธสงครามครบมือเดินอยู่ด้านหน้าอาคารของห้างหุ้นส่วนจำกัดสามดาวพารวุธอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นกลุ่มที่บุกเข้ามาก่อเหตุใช้ปืนจี้พนักงานก่อนจะจุดไฟเผาอาคารและโรงไม้เสียหายอย่างหนัก โดยจากปากคำของพยานที่ถูกปืนจี้และมัดมือให้การว่าคนกลุ่มนี้ใช้สายรัดข้อมือก่อนบังคับให้พนักงานไปอยู่ในที่เดียวกันและได้ส่งสัญญาณให้เพื่อนจุดไฟเผาหลังจากนั้นก็ล่าถอย ส่วนนี้เป็นภาพของชายฉกรรจ์ที่แต่งกายด้วยชุดสีดำสนิทถืออาวุธสงครามเข้ามาก่อเหตุลอบวางเพลิงรถยนต์และอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรของโรงงานวัลภาเมทัลชีตตำบลมะนังสาเร็งอำเภอเมืองยะลา เช่นเดียวกับเหตุลอบวางเพลิงบริษัทสหพันธ์การไฟฟ้าตำบลท่าสาบที่มีผู้ก่อเหตุเกือบสิบคนระดมกำลังเข้ามาจุดไฟเผา
จากการแกะรอยภาพวงจรปิดทำให้เห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุที่ก่อเหตุพร้อมๆกันในครั้งนี้นะคะเชื่อว่าเป็นแนวร่วมรุ่นใหม่ซึ่งความยากในการติดตามเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่มีข้อมูลในฐานระบบค่ะ
ความเสียหายอย่างหนักภายในร้านสะดวกซื้อขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับโรงพยาบาลโคกโพจังหวัดปัตตานีที่ถูกเผาเสียหายในเวลาไล่เลี่ยกันก็ถูกก่อเหตุอย่างอุกอาจเช่นกัน แม้บริเวณนี้จะอยู่กลางชุมชนแต่เมื่อมาถึงผู้ก่อเหตุก็ได้ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่พนักงานให้ออกมาก่อนจะเข้าไปจุดไฟเผาสร้างความตกใจให้พนักงานชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลที่อยู่ตรงกันข้าม จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและการสอบปากคำพยานเบื้องต้นในบางจุดให้การคล้ายกันว่าแต่ละจุดมีกลุ่มแนวร่วมหลายคนเข้าร่วมปฏิบัติการแต่จากการสังเกตการสื่อสารของกลุ่มผู้ก่อเหตุสะท้อนว่าบางคนอาจมีประสบการณ์ในการเข้าปฏิบัติการไม่มากแต่จะมีหัวหน้ากลุ่มคอยสั่งการจึงเป็นไปได้ที่จะเป็นแนวร่วมรุ่นใหม่ ซึ่งข้อมูลนี้ตรงกับที่แม่ทัพภาคที่สี่เคยให้ข้อมูลไว้ว่าคนรุ่นใหม่กลุ่มนี้อาจถูกปลูกฝังความเชื่อที่บิดเบือนให้เข้าใจว่าจะได้บุญมากหากก่อเหตุในเดือนถือศีลอด
ก่อกวนให้เกิดสถานการณ์เกิดความรุนแรงในห้วงของเดือนรอมฎอน ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้บอกว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนไทยคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น มักจะประกอบแต่ทำบุญคุณงามความดีมีแต่ให้ นะครับไอ้กลุ่มคนพวกนี้ต้องประนามครับทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อย่างมาก
หากมีการเกิดขึ้นจริงของแนวร่วมรุ่นใหม่ตามทฤษฎีปลาดาว คือหากปลาดาวตัวใดถูกตัดขาออกไป ก็จะมีขางอกออกมาใหม่ และสามารถพัฒนาและเติบโตขึ้นทดแทน และแนวร่วมกลุ่มนี้ถูกฝึกฝน โดยการพิสูจน์ศักยภาพในการสร้างเหตุก่อกวน พร้อมๆกันหลายจุด ไม่นับรวมกันมีผู้สนับสนุนในการก่อเหตุ เช่นคนโปรยตะปูเรือใบ เผายางรถยนต์ เพื่อสกัดกั้นการติดตามหลังทีมปฏิบัติการล่าถอย ทำให้หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ต้องทบทวนการรับมือในความขัดแย้งนี้ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน